สวัสดีค่ะ ที่นี่วัดดอนใหญ่นะคะทุกคน
สวยไหมคะ เลยเหรอ
สวยมากๆ อลังการเลยค่ะ
โอ้นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ
จะให้ตังค์หนูเหรอ
<laughs> เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันนะคะ สวยมาก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งบน
หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่
พญานาค ปั้นพญานาควัดดอนใหญ่
นี่บรรยากาศ
ค่ะ
เย็นสบาย น้ำหนักกระจังไม่ได้
นี่นางตังๆเดินไปก่อนไป นี่นะคะ ถือร่มดินู่นไงร่ม อ่ะป๊าป๊า ป๊าป๊ามาเร็ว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 
หน้าเหมือนเดิม
อ่ะ
กลางแบบ
ลุยแดดเลยเหรอ โอ้นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ
จะให้ตังค์หนูเหรอ
<laughs> เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันนะคะ สวยมาก สวยไหมคะ โอ้ตก สวยมากเลยนะคะทุกคน ดูด้านใน สวยมากๆเลยนะคะ จะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ สวยมากลูกถ่ายออกมา
ด้านในวัดนะคะ ค่ะ
ตังๆมาเข้ากล้องหน่อย ตังๆเข้ากล้องกับแม่หน่อย นะตังๆนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปโซนโน้นกันนะคะ ในโซนนี้ก็มีเป็นน้ำตกเป็นปลาเป็นเต่านะคะ เอาสั้นๆ เดี๋ยวเราจะไปดูโซน อุ้ยโซนนี้พระเยอะมากเลยนะคะ
แม่
โซนนี้
ดูนู่นสิ
อันนี้ ทำบุญ สะเดาะเคราะห์ค่ะลูก
มีหัวกะโหลกคนด้วย
สวัสดีค่ะน้องตังๆเป็นมือกล้องก่อนนะคะอู้สวย โซนเต่า อู้